เรื่องสั้น สาวใหญ่แม่หม้ายแพ้หัวใจเธอ ที่คาเฟ่แห่งหนึ่ง ริมแม่น้ำที่ประดับด้วยต้นไม้เขียวขจี บรรยากาศอบอวลไปด้วยกลิ่นกาแฟหอมตุน พิมพ์ สาวใหญ่ในวัย ห้าสิบสอง ปี นั่งจิบกาแฟลาเต้ ในชุดเดรสผ้าฝ้ายเรียบง่ายแต่สง่างาม ผมสีน้ำตาลเข้มที่แซมด้วยสีดำถูกปล่อยสยายอย่างสวยงาม พิมพ์เป็นแม่หม้ายที่ผ่านชีวิตสมรสมาแล้ว หลังจากหย่าร้างกับสามีเมื่อสิบปีก่อน เธอก็ทุ่มเทชีวิตให้กับงานและลูกจนลืมความสุขของตัวเอง จนวันหนึ่งโชคชะตาก็พา ลีโอ หนุ่มลูกครึ่งเยอรมันวัย ยี่สิบแปด ปีเข้ามาในชีวิต ลีโอเป็นผู้ชายสูงยาว ร่างกายแข็งแกร่งกำยำเหมือนนายแบบ เขามีรอยยิ้มที่ทำให้หัวใจผู้หญิงวัยไหนก็เต้นแรง ครั้งแรกที่พบกัน พิมพ์กำลังเดินถือแก้วกาแฟร้อนอยู่ในคาเฟ่ แต่โชคร้ายที่มีคนเดินชนจนกาแฟเกือบหกรดตัวเธอ ทันใดนั้นลีโอก็เข้ามาช่วยรับแก้วไว้ได้ทัน ระวังนะครับ คุณพี่ น้ำเสียงทุ้มนุ่มของเขาเรียกให้พิมพ์เงยหน้ามอง ขอบคุณมากค่ะคุณ ผมลีโอครับ ผมเพิ่งย้ายมาอยู่แถวนี้ จากคำขอบคุณสั้นๆกลายเป็นการพูดคุยที่ยาวนาน ทั้งสองคนพบว่ามีหลายอย่างที่ตรงกัน ทั้งความชอบดนตรีแจ๊ส การอ่านหนังสือ และการทำอาหาร หลังจากพบกันหลายครั้ง พิมพ์เริ่มรู้สึกว่าหัวใจของเธอเต้นแรงทุกครั้งที่อยู่ใกล้ลีโอ แต่ด้วยความที่อายุมากกว่า เธอจึงลังเล กระนั้นเธอก็ตัดสินใจลองทำบางอย่างที่เธอไม่เคยคิดว่าจะกล้าทำมาก่อน วันหนึ่งเธอส่งข้อความไปหาเขา ลีโอถ้าว่างคืนนี้มาเจอกันที่บ้านพี่ได้ไหม พี่ทำอาหารไว้ให้ ลีโอตอบกลับมาอย่างรวดเร็ว ครับพี่ ผมจะไปทันที ที่บ้านของพิมพ์ อาหารไทยรสมือเธอหอมกรุ่นอยู่บนโต๊ะ แต่สิ่งที่ทำให้บรรยากาศอบอุ่นยิ่งกว่าคือสายตาที่ทั้งสองมองกัน หลังจากมื้ออาหาร ลีโอนั่งจิบไวน์ข้างพิมพ์ที่ระเบียงบ้าน ลมเย็นพัดผ่านเบาๆ พี่พิมพ์รู้ไหมครับ ตั้งแต่เจอพี่ ผมก็รู้สึกเหมือนตัวเองได้เจอคนที่ใช่ พิมพ์หันมามองเขาด้วยหัวใจที่เต้นรัว แต่พี่อายุมากกว่านายตั้งเยอะนะ ลีโอไม่รู้สึกแปลกหรือ อายุไม่สำคัญหรอกครับ ความรู้สึกต่างหากที่สำคัญ คำพูดของเขาทำให้พิมพ์เผลอยิ้ม ลีโอเอื้อมมือมาแตะหลังมือของเธอ ถ้าพี่ไม่ว่าอะไร ผมอยากดูแลพี่ไปตลอดนะครับ หัวใจของพิมพ์แทบจะละลาย เธอเงียบไปสักพักก่อนจะตัดสินใจโน้มตัวเข้าไปใกล้ ริมฝีปากของทั้งสองแตะกันเบาๆ อย่างแผ่วเบาในตอนแรก แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความรู้สึกที่อ่อนล้น ลีโออุ้มพิมพ์ขึ้นไปบนห้องนอน ร่างกายของเขาอบอุ่นและแข็งแรง พิมพ์ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะรู้สึกหวั่นไหวได้ขนาดนี้ แสงจันทร์สาดผ่านหน้าต่าง เผยให้เห็นสองร่างที่กอดเกี่ยวกันบนเตียง ลีโอจูบเธออย่างอ่อนโยน มือของเขาสัมผัสไปทั่วร่างกายของพิมพ์อย่างทนุถนอม เสียงหัวใจของทั้งสองเต้นเป็นจังหวะเดียวกัน ทุกสัมผัสเต็มไปด้วยความรักและความผูกพัน เมื่อค่ำคืนผ่านไป พิมพ์นอนซบอกของลีโอด้วยความสุข ขอบคุณลีโอ ที่ทำให้พี่กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ไม่หรอกครับ พี่ต่างหากที่ทำให้ผมรู้ว่าความรักที่แท้จริงเป็นยังไง เรื่องราวของพิมพ์และลีโอเป็นบทพิสูจน์ว่าความรักไม่มีข้อจำกัดเรื่องอายุหากแต่ขึ้นอยู่กับหัวใจที่พร้อมจะรักและดูแลกันตลอดไป